สวัสดีค่ะ รายการ งานนี้มีอะไรวันนี้นะคะดิฉันพามาที่งาน OTOP นะคะ Mid Year 2015 นะคะ ที่นี่คือเวทีการแสดงซึ่งวันนี้จะมีการแสดงของนักดนตรีลูกทุ่งคุณรุ่งสุริยานะคะ ก็จะมีการแสดงประมาณ 6 โมงนะคะ ซึ่ง ใครที่อยู่ทางบ้านแล้วก็เป็นแฟนเพลงของคุณรุ่งสุริยา ยังสามารถเตรียมตัวมาทันได้นะคะ ที่เมืองทอง Impact นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่างานนี้มีอะไรของ OTOP 2015 ปีนี้นะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ เรื่องนี้ผ้าอะไรคะเนี่ย
ฟังให้มึงบ้าบอ
อันนี้ผ้าอะไรอ่ะ เป็นผ้าอะไรคะ อันเนี้ยค่ะ แล้วผ้าแก้วนี่เท่าไหร่คะ
ตัวไหนคะ
สีขาวนี่เท่าไหร่
ตัวนี้3,500
ผ้าแก้วแพงเนาะ ส่วนใหญ่มันเป็นผ้าของใครอะคะ
ถ้าพูดถึงว่าไหมแก้วนี้ถ้าเต็มร้อยก็ต้องเป็นของลำพูน
อะไรนะคะ
เป็นของลำพูน
หมายถึงเป็นผ้าที่ผลิตในไทยเหรอคะหรือว่าสั่งมาจากนอกเขาผลิตจากอะไรอะ
ไม่ใช่ ก็ไหม
อ๋อ เอาผ้าไหมมาผลิตเป็นไหมแก้วอย่างเงี้ยเหรอคะ ยังเข้าใจนะว่าเป็นผ้าของต่างประเทศนะเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้เป็นของอะไรของร้านหรือว่าเป็นของ
ค่ะเป็นของร้านที่เชียงใหม่
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูล
ค่ะ
ขายดีไหม
งานนี้
อะไรนะคะ
ตอนของ Mid Year ไม่ได้นั่ง ตอนสิ้นปีโอท็อปสิ้นปีไม่ได้นั่งเลย
อ๋อเพราะว่าปีใหม่เขาซื้อของขวัญกันหรือเปล่าคะ
แต่มาตอนนี้
เป็นผ้า
ลองได้
เอาอะไรมาแต้มคะเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ